คนเขมรถูกใจสิ่งนี้ไหม แบบนี้ใช่ไหม แบบนี้ใช่ไหมชอบเปรี้ยวไงพวกเขมรน่ะนะ มันต้องอย่างนี้สิปิดด่านทั้งหมดเลย เขตที่ว่าแล้วนะ ชายแดนกัมพูชาไทยกัมพูชามันต้องเป็นอย่างนี้ ปิดไปเลย ให้พวกเขมรน่ะอดอยาก ก็ได้คร่าวๆแล้วว่าไม่มีอันจะแดกแล้วพวกเขมรน่ะ โวยวายด้วย เวลาพอพวกมันจะกลับประเทศอ่ะ มันก็โวยวาย ถ้าไม่เปิดประตูก็จะฉี่ขี้ตรงนั้นแหละ นี่แหละความก้าวร้าวของเขมรน่ะ คือไม่เป็นมิตรกับไทยเลยตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ก็จริงไหมล่ะ แล้วก็รัฐบาลเราก็สั่งอยากจะให้เปิดอีก มันก็ขาดดีครับก็สมควรแล้วโดน หยุดปฏิบัติหน้าที่เพราะเรื่อง คลิปเสียงของสมเด็จฮุนเซนแถมนายกยอมรับด้วยตัวเอง ก็มักแบบนี้ไง นี่ไงมันต้องเป็นอย่างนี้ต้องปิดเลยให้มันอดตายบ้าง และไม่มีชาติไหนอ่ะคือไม่อยากคบกับเขมรอ่ะ ผมพูดจริงๆนะ คือบางทีอ่ะพอฟังเรื่องเขมร โอ้แม้แต่ญี่ปุ่นก็ยังโดนเลยพวกเขมรน่ะ ไอ้เรื่องเคมนู้นเคมนี้บ้าง พวกเขมรมันไม่มีของดีไงมันก็เลยอยากได้ของคนอื่น พอเวลาสมเด็จเองอ่ะสมเด็จฮุนเซนอ่ะพออะไรนะ ไอ้เรื่องข้อพิพาท เกิดที่อะไรนะปราสาทตาเมืองธมอ่ะ มันเป็นยังไงอ่ะถามพวกคุณจริงๆ สุดท้ายอ่ะนะ มันเกิดเรื่องจนได้ มันต้องทำแบบนี้สิปิดด่านดีกว่า ก็แล้วแต่พวกมึงจะส่งของอะไรก็ พวกมึงก็ไปส่งเองนะ ไม่ต้องส่งที่ไทยไม่ต้อง เข้ามาในประเทศไทยเลย พวกมึงอ่ะนะ พวกเขมรนะบอกไว้เลยนะพวกมึงสงสัย อยากผงชูรสตั้งนานเลย <laughs> มันก็มาเปรี้ยวแบบนี้ไง ไงล่ะพวกเขมร เป็นไง เวลาไทยปิดด่านแม่ง น้ำมันแพง ไอ้อะไรนะผักอะไรฟักทองอะไรพวกเนี้ย มันก็ล้นตรงนั้นแหละ ประชาชนไม่มีใครจะเอาเลยพวกเขมรเองยังไม่อยากเอาเลย สงสัยผักพวกนี้มันจะแพงมั้ง มันก็เลยส่งไม่ออกก็ขายให้กับ พวกเขมรกันเองอ่ะนี่สมน้ำหน้าพวกมึงอ่ะ อยู่ดีๆไม่ชอบ ก็ชอบหาเรื่องอยากเอาดินแดนอยากเทมานู่นในนี่ เกิดเรื่องจนได้ ก่อนหน้านั้นก็เรื่องเกาะกูด เขมรก็อยากได้เป็นไง ว้าวสิครับ สุดท้ายแห้วไปเลย พอคนไทยคือ ต่อต้านประเด็นเรื่องเกาะกูดอะแม่งแห้วเลยสมเด็จฮุนเซนกะว่าจะได้เจาะน้ำมันแล้ว สมหน้ามึงอะ สมควรอะ และตอนนี้ก็หักหลังกันเองด้วย ตระกูลฮุนกับตระกูลชินวัตรอะ เป็นไงต้องเปิดโปง สมหน้าสุดท้ายนายกอุ๊งอิ๊งโดน ว้าว ก็ถือว่าคนไทยมีเฮบ้างแต่สุดท้ายยังไม่พ้นจะเอา ตระกูลจึงรุ่งเรืองกิจ เข้ามารักษา การแทนเป็นนายก โอ้ย เหนื่อยใจเลยพวกตระกูลเนี่ย ตระกูลชินแล้วก็ต่อมาก็เป็นตระกูล จุงรุ่งเรืองกิจอุ้ยบัดซบจริงๆเนาะ อากับหลาน ก็ต้องเผชิญหน้ากัน <laughs> นี่แหละ สมควรแล้วพวกเขมรมันต้องได้รับสิ่งนี้ แล้วชาติอื่นก็ไม่อยากยุ่งกับเขมรด้วย แล้วติดหนี้ไทยเมื่อไหร่จะจ่ายไอ้พวกเขมรน่ะ ถามสมเด็จฮุนเซนบ้าง ไอ้หนี้ที่ว่าอะไรนะยืมทำ ไปกู้หรือว่าอะไรประมาณเนี้ย สงสัยจะแดกแล้วมั้ง50 ล้านอ่ะ50 กว่าล้านบาทอ่ะ เมื่อไหร่จะจ่ายครับพวกเขมรอ่ะ ดีไม่อยู่ดีไม่ว่าดี มันต้องทำอย่างนี้พวกเขมรน่ะให้มันอดแดกมั่งอกแตกตายมั่ง สมน้ำหน้าพวกมึงอ่ะนะ ไม่เคยสำนึก ถึงคนไทยเลยไม่นึกบุญคุณประเทศไทยเลยนะไอ้พวกเขมรน่ะไอ้เวลาตอนที่มา เข้ามาทำงานน่ะพวกมึงอ่ะ ได้งานทำ ดูสิ พม่ายังจะแย่งเลย พอเวลาพวกมึงอ่ะเปรี้ยวจัดมันก็ต้องเล่นแบบนี้ คนเขมรนะไม่ต้องให้ค่าหรอก ปล่อยให้มันอกแอก อดตายตรงนั้นแหละ มันตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วพวกเขมรน่ะตั้งแต่ยุค นู่นในยุคอะไรนะ อายุ สมัยยุคกรุงศรีตอนต้นนี่ หรือว่าตอนที่ว่าอะไรนะ พญาแตงมันอ่ะ ชิงราชบัลลังก์ต่อจากอะไรนะพระเจ้าชัยยะวรมันที่9นั่นแหละ มันก็เลย อย่างนั้นแหละเพราะเขมรมันบะมาแล้ว มานานแล้วสมัยยุคกรุงศรีอยุธยาแล้ว เอาสมควรนั่นแหละเขมรโดน มันต้อง ทำแบบนี้ไง แล้วยุคปัจจุบันเขมรก็เป็นอย่างนี้เหมือนเดิมแบบนั้นแหละ เพราะชาติมันก็เลยไม่เจริญไง จริงไหมล่ะคนดู แบบนี้แหละมันชอบ ต้องปิดด่าน ให้รู้มั่งมันเป็นยังไง ว่าเขมรจะเป็นยังไงจะ อดตายไหม ตามนั้นขอรับไปละ